สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะท่านแม่
สวัสดีค่ะ
เออ
วันนี้เราสองคนนะคะ อยู่ที่สกลนครนะคะ วันนี้เป็นวันแม่รีบพาพี่น้องไปไหว้แม่ <laughs> นานมากแล้วที่บ่ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนั่นนี่เพราะว่าส่วนมากแล้วนั่นสิติดงานค่ะ แล้วก็วันแม่ก็ไม่ค่อยได้กลับมา แต่ว่าปีนี้เราได้กลับมากราบแม่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปกราบนะ
พิเศษ พิเศษมากกว่าก็คือ
พิเศษมากก็คือ มีหลานให้แม่ด้วย
เนี่ย
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตา
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คลอดเดี๋ยวก็คลอดไปพี่น้องไปไปค่ะตามมาเดินดีๆนั่งได้บ่แอปนึงนะ
<chuckles> ไป เห็นบ่
โอ้วันนี้คุณแม่ของเราก็จะหน้าแพ้แว่หน่อยนะคะ
เว้าบาป
วันนี้คุณแม่ก็จะหน้าบานหน่อยเพราะว่าวันนี้พาไปช้อปปิ้งแบบ เรานี่คือหน้าหน้าเหลืองขาลอยไปเลยนะคะจะเมื่อนี้นะคะเป็นเป็นวันแม่แล้วก็เป็นวันเกิดน้องสาวด้วยนะคะ วันนี้ก็พาไปไหว้พระทำบุญไปกินข้าว แล้วก็ไปซื้อของเตรียมเตรียมคลอดเนาะแม่เนาะเตรียมคลอดแล้วก็พาคุณแม่ไปซื้อของใช้ที่จำเป็นนะคะ แล้วก็วันนี้เนื่องในวันแม่แห่งชาติลูกก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงสวยวันสวยคืนนะคะ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกไปนานๆเด้อแม่เด้อลูกไว้ก่อน
ค่ะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงปีนี้ก็บ่มีหยังหลายนอกจากนี่ล่ะหำน้อยนี่ล่ะ
เออ
หลาน
ให้แม่
<chuckles>
ชาย
หำน้อย
หลานชายค่ะ
เอ้ย
หลานชายผู้แรก
มีความสุขแล้วก็สิสิพยายามอ่าสานฝันคุณแม่ให้เป็นจริงนะคะ แล้วก็สิฟ้าวเฮ็ดเรือนให้มันแล้วไวๆให้แม่ได้เข้ามาอยู่บ่ให้เลาะดู๋แบบ
เออ
ไม่ให้เลาะแล้วนะคะ
ค่ะแล้วเราคือเก่า
เออฮักฮักเขาอยากให้ไหมล่ะ
โอ้ยอย่าให้แม่อย่าให้เบิ่งเบิ่งโอ้ยปุ้งน้ำ
<laughs> แม่ปูกลับมาได้ อย่าให้
<chuckles>
แม่ก็ให้โอ้
มิดแม่พี่แม่
<chuckles>
แม่บ่เคยได้
บ่เคยได้แม่บ่เคยได้ดอกมะลิ เอ้า
เพิ่งหลานเพิ่งเฮือน
เออ
ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อ
เอ อ
ทำมาหาเงินก็ให้ได้ให้มี
มันเปื่อยออกไปแล้วแป้งนะ เอออันใดก็มาสร้างเรา
อย่าให้แม่อย่าให้
อืม
ให้
ให้ฮักกันแพงกันเด้อลูกเด้อ
เออ
รักกันแม่
ยามน้องบ่มีกัน คิดแฮงไว้บ่ยาก
แล้วก็ฝากพี่น้องสนับสนุนพร้อมเพราะว่าที่บอกว่าเป็นอย่างจะซื้อ ซื้อของซื้ออันนั้นอันนี้
อืม
อันอย่างที่มันแบบกินบางคนก็ว่าฟุ่มเฟือยจังซี้สิบอกว่า ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มานะชีวิตแม่นะอยู่แต่นำความทุกข์ยากลำบากอยู่แต่นำความจนเฮาน่ะบ่ได้สัมผัสคำคำว่าได้กินแซ่บอยากกินหยังก็ได้กินจั่งซี้เฮาบ่ได้สัมผัสเลย เพราะว่าอยู่เรือนเฮาแต่เก่าน่ะมีมีหยังก็ต้องได้กินอันนั้นบ่แม่นว่าอยากคืออยากกินหยังแล้วเอาเงินไปซื้อเลยน่ะบ่ได้คืออยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่จั่งซี้คันมันบ่มีก็บ่ได้กินได้
อืม
คือแต่ละวันคือมีอะไรก็กินอันนั้นสิบอกว่าเอ่อชีวิตของหลายๆคนนี่คืออาจจะคิดว่าวันนี้จะกินอะไรดี แต่ว่าชีวิตของเพื่อนเฮาก็คือ วันนี้จะมีอะไรกินเป็นแบบนั้นก็เลย คืออยากบอกลูกๆทุกคนว่าถ้ามีโอกาสดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ก็คือ อันใดที่อยากเฮ็ดอันใดที่เพิ่นมักเฮาก็พาเพิ่นไปกิน ไปเที่ยวไปเฮ็ด ในตอนที่เพิ่นยังมีลมหายใจอยู่ มีชีวิตอยู่บ่แม่นว่าฮอดมื้อนึงแล้วโอ๊ยแม่กูมักกินตำบักหุ่งมักกินปลาเผามักกินพิซซาจั่งจุดธูปให้อันนั้นบ่แนะนำ
เออ
<laughs> อะไรแม่ก็สุขภาพแข็งแรงอย่ารอดู ก็ต้องไม่ต้องห่วงคุณแม่เลยเรื่องสุขภาพเพราะว่าแม่มียาบำรุงดียาอย่างตัวนี้ยาอย่างเกาะ
<chuckles>
กลางเกา
ยาอย่างเกาะ
ของพี่อานาย
เออคัน
สนับสนุนแม่
ใน
คัน
แม่
สุขภาพ
พยักหน้าขาวเด้
ครีมน้องนุช
ทีมน้องนุช
แล้วก็ถ้าอยากผอมก็ทักเหลิมนะคะออร่าดีด้วยไปแล้วพี่น้องอ่ะ
เอาเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะ
ฮะ ฮะ
เอาเหลือผู้มีพระคุณอีกคนนึงนะคะเนาะที่คอย support ตั้งแต่ยังน้อยตั้งแต่เรียนอยู่
บาสเสื้อผ้า
เออ
support ทุกอย่างทั้งด้านหน้าด้านด้านหลังเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เออ มันหนังยากปะ
มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดวันแม่
เออ
เอื้อยกะซ้ำกับแม่คนที่สองนะคะเนาะ support ทุกอย่างสู้แนวมื้อนี้ก็สิมา
อยากย้าย
ขอบคุณเด้อที่ support
เขาบ่เคยมีเนาะค่ะเนาะ
ฮักเรื่องแม่ทั้งเอื้อยถึงสิบ่ค่อยได้แสดงออกนะคะเนาะแต่ก็ฮักหลายแพงหลายคือเก่า
เออ ขอบคุณอายนำ
ขอบคุณอ้ายนำด้วยค่ะ
อายก็ดูแลกัน
ดูแล support ทุกอย่างตั้งแต่รู้จักกันมา
บ่เฮ็ดจั่งใดให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ
บ่เคยมีใครมาขาด
ไป
<chuckles>
มากมากแม่
เพราะว่าพี่น้องพี่เมหลาย นบ่ได้คิดหยัง
มื้อนี้ก็ซื้อของให้น้องกับ บักเครื่องแสน
เปื่อยไปหรอ อ่ะวันนี้
แยกกันเลยดิ
แม่ยาย
<laughs> แม่ให้แม่ให้บ่ลงพี่น้อง
ตอนแม่มีได้อรนุชมีเงินอยู่ยี่สิบบาท
อืม
แม่ก็เลยบ่อยากให้หลานมีแบบนั้น ยี่สิบบาทก็ไปหยอดตู้บริจาค
ก็สิ
อยู่โรงพยาบาลนะ
ก็สิคอยซัปพอร์ตตลอดไปล่ะแม่
แม่มีหยังให้ดูแลกัน
บ่ยากบัดนี้
เพราะว่าความจนนะ
เต้าใหญ่แล้วหาได้แล้วบัดนี้ก็ เบิดเบิดความทุกข์ความยาก
ให้เก็บไว้ อย่าให้มันเป็นแบบบ่มี เราต้องเก็บไว้
เพราะว่า
ถ้ามีแล้วเราก็ต้องเก็บไว้
เฮาเฮารู้จักแล้วว่ารสชาติความยากลำบากความจนมันเป็นจั่งใด
แล้วก็เตรียมตัวเตรียมตัวไว้ เพื่อเพื่อมันบ่มีวันหนึ่งเพื่อบ่มีเราเก็บไว้ คิดไว้ว่าถ้าเราหาบ่ได้เราเก็บไว้หาไว้คิดไว้ยามมี
บ่ยาก
เอายิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มแน่
<laughs> ก่อน ไปบัดนี้ ฝากพี่น้องสนับสนุนแล้วก็กดไลค์กดแชร์สนับสนุนเป็นกำลังใจให้แบบนี้ตลอดไปนะเด้อค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่
นี่แหละก็คือ
สานฝันแล้วก็ทำให้คุณแม่มีความสุขในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แม่บ๊ายบาย
<laughs> เศร้าไห้ไปเศร้าไห้ไป
เอาไปจังไหนแปลงเปลือยเอาไปแล้ว
อย่าให้มันขี้ร้าย
แกง แกงไม่เท่ากันวันนี้
<laughs> เออ
หักเด้อแม่
เดี๋ยวให้เบิ่ง ซื้อไว้ ซื้อไว้แต่มื้อเช้าบัดนี้ไปรออันเบิดมื้อบัดนี้มันร้อนเนาะอยู่เรื่องรถแหม
เออ
เบิ่งสีมันเปลี่ยนแล้ว
เออ เอาให้กาวแล้วเนี่ยให้กาวแล้วเนี่ย
เอ้ยกลับนะโอ้
กาวแล้วเนี่ยไม่เท่ากันอะไร
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอา
มามามา
เอานี่เอาเลย
เทียงนี่เทียงด้วยกันไรไม่เท่าหลุดไปให้กาวแล้วเนี่ยเนาะ
เออให้เพิ่นได้กราบนำแน่พี่น้อง ปัจจุบันเพิ่นนั่นคิงแต่กัน
เออ
บ่ฮักกัน
ใช่อันเดียวกันนี่นะเนาะของไทยเนาะ
เอ อ
อยู่ดีมีแรงอยู่ลูกเด้อ ฮักกันแพงกันเด้อมีหยังก็อย่าให้เลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
มันได้เกิดร่วมกันเกิดมาเห็นกันแล้ว
อ่า ครับ
<laughs>
แม่นเนื้อคู่บ่ได้มี
บอกบอกลูกสาวแม่จะให้ผมไหน
นั่นล่ะ พยายามดองแพงตัวอยู่
เออ
หายไปยามัน
แม่คอยให้บ่ลงได้อบัดนี้
ไม่เคยให้กันนะเตือน
เออไปพี่น้อง
ดีแล้วล่ะเอาอยู่ดีมีแรงทุกคนนั่นแหละฮักเบิดใครก็ได้
นะคะ สุขสันต์วันแม่คุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ออกใหม่
บ๊ายบาย
อ่า
อ่า